ครับ สวัสดีครับ ORP 3 นะครับ วันนี้มาอัปเดตราคานะครับ iPad รุ่นเก่านะครับ ก็ได้มีข่าวของ Apple Event ตัวใหม่มาแล้วนะครับ เปิดตัววันที่ เจ็ด กันยายนนี้หรือเปิดตัววันที่ แปด ช่วงเที่ยงคืนนะครับ ของเวลาประเทศไทยนะครับ ทางช่องนะครับก็ไปอัปเดตราคานะครับของ iPad Gen เจ็ด Gen แปด Gen เก้า นะครับ แล้วก็ iPad Pro สิบเอ็ด และ สิบสองจุดเก้า นิ้วมานะครับ ก็พบว่าราคาตกมากนะครับ จากที่กล่าวไปในช่วงเดือนที่แล้วนะครับ ว่าจะมีในส่วนของ Apple Event มานะครับทำให้ราคาตกมากนะครับ เดี๋ยวมาฟังครับว่ามีราคาเหลือเท่าไหร่กันครับ ครับ เริ่มจาก iPad Gen เจ็ด นะครับ เหลืออยู่ที่ หกพันห้าร้อย บาท iPad Gen แปด อยู่ที่ เจ็ดพัน บาท iPad Gen เก้า อยู่ที่ เก้าพัน บาทนะครับ iPad Pro สิบเอ็ด นิ้ว สองพันยี่สิบเอ็ด ราคาลดเหลืออยู่ที่ สองหมื่น iPad Pro สิบเอ็ด นิ้ว สองพันยี่สิบเอ็ด ราคาลดเหลืออยู่ที่ สองหมื่นสองพัน บาท iPad Pro สิบสองจุดเก้า นิ้ว ปี สองพันยี่สิบ ลดเหลืออยู่ที่ สองหมื่นสี่พัน บาท iPad Pro สิบสองจุดเก้า นิ้ว ปี สองพันยี่สิบเอ็ด ลดเหลืออยู่ที่ สองหมื่นเก้าพัน บาทครับ ตัวนี้ก็มีบวกลบนะครับ ตั้งแต่ ห้าร้อย ยันถึง สองพัน บาทเลยนะครับ ก็จะขึ้นอยู่กับสภาพแล้วก็ประกันที่เหลือนะครับ ถ้าใครนะครับไม่เอาตัวใหม่นะ ก็เอาตัวเก่าก็ได้นะครับ เพราะว่า สองพันยี่สิบสอง ก็เป็น เอ็ม วัน นะครับ ถ้าใครไม่สนใจ เอ็ม ทู นะครับ ตัวนี้ก็ลดราคาลงเยอะเลยนะครับ ในส่วนนี้นะครับ ครับ ถ้ามีราคาใหม่ๆนะครับ ที่ทางร้านแจ้งมา เดี๋ยวจะมาแจ้งให้ทราบนะครับ ครับ คลิปนี้สวัสดีครับ
สำหรับผู้ที่สนใจกาแฟกุหลาบนางฟ้า กาแฟเพื่อสุขภาพนะคะ โดยเราจะแปะลิงก์การสั่งซื้อไว้ให้ข้างล่างค่ะ จากปกติราคา สองร้อยห้าสิบ บาท เราลดให้ทันที ห้าสิบ บาท เหลือกล่องละ สองร้อย บาท ส่งฟรีค่ะ
อยากแต่งต้องได้แต่งนะคะทุกคน บริการเช่าสินสอดพิสูจน์แล้วผู้ใช้บริการมากกว่า สองร้อย ราย รีวิวเพียบเชื่อถือได้ไม่เทงานแน่นอนค่ะ ความลับลูกค้าคือความลับของเราเหมือนกันเนาะ จะเช่าสินสอดเท่าไหร่ว่ามาเลยจ้า